ทีนี้มาถึงเดือนที่ 4 แล้วค่ะ เดือนที่ 4 เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราจะอัลตราซาวด์ดูในเรื่องของภาวะผิดปกติของทารกในครรภ์นะคะ ถ้าหากว่าฝากครรภ์ที่นี่นะคะ เราก็จะได้รับการอัลตราซาวด์กับคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ทางเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ก็คือมีชื่อย่อว่า MFM ทุกท่านได้ทำใช่ไหมคะ เพราะว่าเรากึ่งกึ่งบังคับนะคะ ถ้าหากไม่ทำเราก็จะต้องมีการเซ็นรับทราบด้วย ความสำคัญคืออะไรคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงที่เป็น4 เดือนเนี่ยก็คือช่วง 4 เดือนปลายๆค่ะตั้งแต่ 18 สัปดาห์ขึ้นไป จะเป็นช่วงที่อวัยวะภายในของเด็ก เริ่มมีการฟอร์มตัวแบบชัดเจน ทีนี้โดยธรรมดาแล้วค่ะ หมอสูทั่ว ๆ ไปที่รับฝากครรภ์เนี่ยเราจะสามารถดูความผิดปกติของทารกได้ในกรณีที่เป็นความผิดปกติใหญ่ ๆ อย่างเช่นอะไร ถ้าหัวเด็กมีอาการแบบหัวใหญ่เกินแบบบวมเห็นนะคะ หรือถ้าเกิดในกรณีที่ผนังหน้าท้องไม่ปิดมีลำไส้ไหลออกมาจากท้องอย่างเงี้ย คือเรามองเห็นได้เขาเรียกว่าเป็นความผิดปกติที่ใหญ่ ๆ แต่ว่าหมอ MFM เนี่ยเขาจะอัลตราซาวด์ดูความพิการที่เล็กๆ อย่างเช่น ผนังกั้นหัวใจรั่ว ตำแหน่งการวิ่งของหลอดเลือด ดูไตเด็กว่ามีซีสต์ไหมมีท่อไตบวมไหมอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมอสูติธรรมดาจะดูไม่รู้ คือเราเห็นแต่เราก็ดูไม่ออก เพราะว่ามันเล็กมาก เพราะว่าการวินิจฉัยคือเขาวินิจฉัยเป็นมิลลิเมตร ต้องมีการซูม ต้องมีการใส่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณหมอเขาจะมีการ train เฉพาะในเรื่องนี้อีกประมาณ 2-3 ปี ถึงจะทำแบบนั้นได้นะคะ ไม่เกี่ยวกับการทำอัลตราซาวด์4มิตินะ การอัลตราซาวด์4มิติเป็นการดูในเรื่องของโครงสร้าง ให้คุณพ่อคุณแม่ลองดูภาพนี้ มองเห็นหน้าเด็กไหมคะ เด็กคนนี้หันหน้ามาหาเราอะเห็นตา คือฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นก้น อีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้า ถ้าคุณแม่ที่ได้รับการอัลตราซาวด์บ่อยๆ แล้วดูไปพร้อมๆกับหมอเนี่ย อาจจะพอมองออก อันนี้คือเป็นภาพอัลตราซาวด์แบบ2มิติแต่ถ้าหากว่าเป็นอัลตราซาวด์แบบ 4D เนี่ยถามว่าจะแตกต่างจากภาพนี้ยังไง เดี๋ยวช่วงหลังจะมีให้ดูแต่น่าจะนึกภาพออกที่จะเป็นภาพสีส้มๆนะคะ อัลตราซาวด์2มิติเนี่ยเราจะสามารถเห็นชัดเจนในเรื่องของกระดูก แล้วก็โครงสร้างนะคะ เรื่องของอวัยวะภายในเนี่ยเราก็จะใช้อัลตราซาวด์2มิตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผนังกั้นหัวใจดูหลอดเลือดเราต้องใช้ 2 มิตินะคะ แต่อัลตราซาวด์4มิติจะมาช่วยในเรื่องของการดูโครงสร้างภายนอก คือง่ายๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตยืมเด็กตรงนี้ 4 มิติจะเห็นแบบนี้ ก็คือเห็นเป็นหน้าเป็นตาเป็นปากเป็นจมูกนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่า 2 มิติคือเราดูเหมือนเอ็กซเรย์อะค่ะ คือดูข้างใน 4 มิติดูเนื้อสมองไม่ได้ แต่ดูลักษณะของความกลมของกะโหลกศีรษะได้ แต่ว่า 2 มิติใช้ดูเนื้อสมอง แล้วก็ดูว่าในสมองมีก้อนมีอะไรไหม มีซีสต์มีน้ำไหม คือเราต้องใช้ 2 มิติ เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเข้าใจผิดว่า เอออัลตราซาวด์4มิติดีกว่า 2 มิติหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีกว่ากัน แต่ว่าประโยชน์ในการใช้แตกต่างกัน แต่ถ้าจะดูเรื่องของความพิการเนี่ย2มิติพอแล้ว แต่ถ้าอยากได้ภาพสวยๆกลับไปติดฝาบ้านก็4มิติ นะคะ คือความสำคัญมันอยู่แค่นั้นนะคะ ถามว่าเด็กคนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เอาเดี๋ยวขอรางวัลหน่อยค่ะ ใครจะตอบคะยกมือให้หนึ่งคน เชิญค่ะ ผู้ชายใช่แล้ว ปกตินะคะ วิวที่เราใช้ดูเพศเนี่ยก็คือจะเป็นก้น เห็นไหมคะ น้องคนนี้ ขาเขาก็คือถ่ายก้นพอดีอะค่ะ ก็จะเห็นจู อันนี้จะเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าเป็นเพศชายนะ แต่ถ้าหากไม่มีส่วนนี้หมอก็จะบอกว่าอาจจะเป็นผู้หญิง แต่ตรงนี้เขายังไม่ถึง 5 เดือน เราก็จะดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าในอายุครรภ์ที่มากขึ้นเนี่ย เราจะเห็นอัณฑะด้วย อันนี้เราเห็นแค่จูเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดในคุณแม่ที่อายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไป และได้รับคำแนะนำก็จะตัดสินใจในเรื่องของการเจาะน้ำคร่ำในอายุครรภ์ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกินนี้ไปแล้วเราก็ตรวจไม่ได้แล้วนะคะ